พบกันทุกสัปดาห์กับประเด็นฮอตของการลงทุนตลาดหุ้นโลกแบบคลุกวงในแต่มันๆกับผมพงศธร ลีลาประชากุล ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ แต่ดูสมดุลมากขึ้น ความเสี่ยงของการลงทุนมีตลอดเวลานะครับเช่นเดียวกับโอกาสของการลงทุนก็มีตลอดทางเช่นเดียวกัน สัปดาห์นี้คุณอยู่กับผมนะครับพงศธร ลีลาประชากุลในฮั่นแน่แชร์รอบโลก วันนี้ขอเปิดคลิปด้วยความน่ารักคิคุคิคุนิดนึงนะครับผ่านการสวมใส่เสื้อผ้านะครับนี่ขอโชว์ให้ดูนะครับหมีนะครับหมีน่ารักมากแล้วก็มีอุ้มลูกหมาเล็กๆนะครับเพราะว่าตลาดมันลงนะครับเข้าสู่ตลาดหมีนะครับเปิดปาหน้าจอทีไรก็จะเห็นว่าหุ้นเองเนี่ยแดงเถือกกันเลย ความกังวลล่าสุดของตลาดเนี่ยก็มาจากเรื่องของ bond yield ที่ขึ้นมาเร็วมากๆนะครับพร้อมกับเรื่องความกังวลในฝั่งของสหรัฐที่รัฐบาลสหรัฐอาจจะเจอสภาวะ shutdown เนี่ยครับก็คือทางรัฐบาลไม่มีเงินจ่ายให้กับข้าราชการเนี่ยครับ พร้อมทั้งเราจะปิดบทสรุปของคลิปนี้กันด้วยมุมมองการลงทุนของ CEO Office เราล่าสุดเลยนะครับทำไมเราเชื่อว่า Risk Reward โอกาสและความเสี่ยงมันดูสมดุลมากขึ้น และมีโอกาสที่จะมีการปรับมุมมองการลงทุนของตลาดหุ้นโลกหลังจากนี้จากเดิมปัจจุบันที่เป็น underweight ให้กลับขึ้นมาเป็น neutral ซึ่งก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักประจำสัปดาห์นี้นะครับต้องยอมรับเลยว่าปีนี้เป็นปีที่ยากแล้วก็ท้าทายเผลอๆท้าทายกว่าปีที่แล้วด้วยนะครับ Year to date performance ของดัชนีหุ้นโลก MSCI All Country World Index ตอนนี้บวกเหลือเพียงแค่ 8.5% นะครับ จากเดิมที่เคยบวกได้ประมาณเกือบ 20%ในช่วงประมาณเดือน 7 เดือน 8 เนี่ยครับ correction ช่วงเดือนที่ผ่านมานี่คือหนักจริงๆนะครับ แล้วถ้าไปซูมดู เอาดัชนี MSCI All Country World Index นี้ถัวเฉลี่ยของหุ้นใน Index ด้วยน้ำหนักเท่ากันนะครับ แทนที่จะเป็น Market Cap Weight นั้น ณ ตอนนี้ Return ไม่มีแล้วนะครับ ติดลบด้วยซ้ำติดลบประมาณ 1%เป็นตัวภาพสะท้อนเนี่ยครับว่าหุ้นที่มันบวกได้นั้นเองเนี่ยก็มาจากหุ้นเพียงแค่หยิบมือเดียว หลักๆ ถูกผลักดันมาจากหุ้น tech ขนาดใหญ่ในสหรัฐเนี่ยครับถ้าไม่มีหุ้น tech ขนาดใหญ่ 7 ตัวนี้ในฝั่งของสหรัฐนั้น Return ภาพรวมของหุ้นโลกปีนี้นักลงทุนแทบจะไม่ได้อะไรเลย ซึ่งความเสี่ยงที่เข้ามาปกคลุมตลาดช่วงสัก 1-2 สัปดาห์นี้เองเนี่ยหลักๆ อย่างที่ผมเกริ่นมาในต้นคลิปก็คือมี 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือ government shutdown เรื่องที่ 2 ก็คือ bond yield ในฝั่งสหรัฐขึ้นมาค่อนข้างเร็ว เราจะมาคุยประเด็นแรกกันนะครับ government shutdown นี้เราเคยคุยกันในหลายตอนของฮั่นแน่แชร์รอบโลกไปนะครับ อยากจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งคือไม่ต้องกังวลเยอะมากนะครับสำหรับ Impact ที่จะมีต่อการลงทุนในฝั่งของตลาดหุ้น ตลาดบอนด์รวมถึงค่าเงิน จากข้อมูลการ shutdown ของสหรัฐ 5 ครั้งล่าสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ shutdown แบบย่อมๆ หรือเป็นการ shutdown แบบยาวๆ หุ้นแทบจะไม่ลงเลยนะครับ โดยเฉลี่ย Bond yield มีโอกาสจะปรับลดลงนะครับแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสจะอ่อนค่าขึ้นด้วย ก็หวังว่าครั้งนี้จะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วสุดท้ายเองเนี่ยก็มีความเชื่อว่าถึงแม้จะมีการ shutdown จริง แล้วก็ข่าวเรื่องของการ shutdown นี้ อาจจะปกคลุมในแง่ของโซเชียลมีเดียหนังสือพิมพ์สื่อออนไลน์ต่างๆเต็มไปหมดนั่นเองเนี่ยแต่ก็เชื่อว่าทางคอนเกรสสหรัฐน่าจะหาบรรลุข้อตกลงกันได้ ส่วนความเสี่ยงที่ 2 ที่เข้ามาแล้วเป็นตัวกดดันหุ้นจริง ๆ จังๆ นั่นเองเนี่ยก็คือการที่bond yield สหรัฐเร่งตัวค่อนข้างเร็วนะครับ อันนี้มีหลายปัจจัยเข้ามาเป็นตัวผลักดันให้bond yield สหรัฐตัว 10 ปีเองเนี่ยปัจจุบันนี้ขึ้นไปแถวแถว 4.8%แล้วนะครับ เป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2007 เลย ก็มาจากเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ soft ลงนะครับ แต่กลายเป็นว่ามัน soft ลงช้ากว่าที่ตลาดคาดไว้ หลาย ๆ ส่วนของภาคเศรษฐกิจสหรัฐนำโดยเรื่องของการจ้างงานเองเนี่ยยังดูแข็งแกร่งนะครับหนำซ้ำเองเนี่ยก็ไปเจอกับประเด็นของประเทศอื่น ๆ ต่างๆ โดยเฉพาะธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับที่มีท่าทีที่จะกลับมารัดกุมนโยบายทางการเงินมากขึ้น bond yield ของญี่ปุ่นที่มันต่ำที่สุดของโลกอันนึงเลยนะครับ พอมันมีการปรับเพิ่มขึ้นมานี้ ก็เป็นตัวผลักดัน bond yield ทั่วโลก โดยเฉพาะในฝั่งของสหรัฐ และด้วยการที่bond yield ปรับขึ้นมารอบนี้นะครับ เป็นตัวผลักดันหลักๆ มาจากเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง หรือว่า real rate เนี่ยครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว bond yield ในฝั่งของ real rate นี้จะมีความสัมพันธ์แบบผกผันกันนะครับกับตลาดหุ้น โดยเฉพาะ multiple valuation ชาร์ตที่ผมขอโชว์ให้ดูคือชาร์ตนี้เลยนะครับป้างปึ่งนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยตัว bond yield real rate สหรัฐ 10 ปี ขึ้นมาทะลุเกิน 2%ไปแถวแถว 2.3%แล้วนะครับ เป็นระดับที่สูงมากๆ ซึ่งโดยอดีตแล้วเองเนี่ยความสัมพันธ์ของเขากับ PE ของหุ้นสหรัฐจะผกผันกันนะครับ มันจะมีบางช่วงที่พิเศษมากๆเองก็คือในช่วงประมาณไตรมาส 2 ปีนี้เนี่ยครับที่bond yield ตัว 10 ปีนี้ขึ้น แต่ PE ของสหรัฐก็สามารถขยายตัวได้ ณ ตอนนี้กลายเป็นว่า bond yield ตัว 10 ปี real rate นี้ปรับเพิ่มขึ้น ความสัมพันธ์เชิงผกผันกันเริ่มกลับมาใหม่แล้วนะครับและเป็นตัวกดดันหุ้นค่อนข้างเยอะเลย ถามว่ามุมไหนของตลาดที่ถูกกดดันเยอะมากๆ จากสภาวะ bond yield ขาขึ้นที่ถูกผลักดันมาจากอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนี้ มุมนั้นก็คือหุ้นที่คุณภาพต่ำเนี่ยครับไอ้คำว่าหุ้นคุณภาพต่ำเนี่ย define กันยังไงนะครับ ความหมายเองเนี่ยมันก็สามารถที่จะพลิกแพลงแล้วก็คุยกันมาได้ในหลายมุมมาก แต่ประเด็นหลักๆ ก็คือหุ้นพวกนี้หนี้เยอะกำไรไม่มี margin บาง pricing power ต่ำอะไรประมาณนี้เนี่ยครับ ถ้ามีการ scope down มาตัวที่ฮอตฮิตที่สุดช่วงหนึ่งหลังที่เราไปเจอสภาวะโรคระบาดก็คือหุ้นที่เทรด valuation แพงๆแพงๆมากๆ หรือว่าเรียกว่า hyper growth เนี่ยครับ ปัจจุบันนี้หุ้นในฝั่ง tech สหรัฐตัวที่ยังไม่กำไรเลยเองเนี่ยมี correction หนักมากนะครับ ถ้านับตั้งแต่ช่วงประมาณเดือน 7 เดือน 8 เคยให้ผลตอบแทนดีมากแถวๆ40-50% นับตั้งแต่ช่วงนั้นมาเองเนี่ยมี correction มาเกือบ 30% เข้าไปแล้ว จะไม่เหมือนกับการลงทุน tech ภาพรวมนะครับที่คุณภาพสูงกว่า ถึงแม้จะถูกกดดันจาก bond yield ขาขึ้นก็จริง แต่ตัวหุ้นในฝั่งที่คุณภาพต่ำเหล่านี้จะถูกกดดันในระดับที่สูงกว่ามากๆ ซึ่งมุมมองของเราต่อหุ้นคุณภาพต่ำเหล่านี้เองเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยนะครับ คือแนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับ ภาวะดอกเบี้ยที่มีโอกาสจะค้างสูงแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งเองเนี่ยหุ้นที่หนี้เยอะๆ คุณภาพต่ำๆยังหากำไรไม่ได้จะถูกกดดันนะครับ เพราะว่าต้นทุนทางการเงินที่จะอยู่ระดับสูงแล้วก็เพิ่มขึ้นเองเนี่ยเวลาคนที่จะ allocate เงินลงทุนอะไรต่างๆ ก็จะคิดเพิ่มขึ้นเนี่ยครับโอกาสที่จะเห็นการกลับมาของหุ้นคุณภาพต่ำเหล่านี้ในช่วงสั้นเรามองว่าจำกัดเลย โดยคำถามที่อยู่ในใจของนักลงทุนหลายท่านณตอนนี้ก็คือ การที่ bond yield สหรัฐตัว 10 ปีนี้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆนั้น มันจะไปต่อหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยนะครับ เป็นเรื่องที่ยากที่จะคาดเดา แต่ถ้าดูจาก track record ของการปรับเปลี่ยนทิศทางของ bond yield สหรัฐรวมถึง reaction ของตลาดหุ้นนั้น มีโอกาสที่จะเห็น bond yield เองเนี่ยไม่ได้ขึ้นต่อแรงๆ เหมือนกับที่เคยเจอกันมาในช่วง 1 เดือน 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ มีตัวไหนบ้าง ตัวแรกนะครับ ถ้าไปดู beta ของการปรับเปลี่ยน bond yield กับ reaction ของตลาดหุ้นนี้ ตอนนี้ติดลบมากๆ เมื่อเทียบกับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เวลา beta มันออกมาติดลบต่ำแบบนี้นะครับ หมายความว่าความผกผันของการปรับเพิ่มขึ้นของ bond yield ที่กระทบกับตลาดหุ้นนั้น มันอยู่ระดับสูงเองเนี่ย มันอาจจะสะท้อนนะครับว่าตลาดมันได้ price in ข่าวร้ายจาก bond yield ที่ขึ้นมาโดยเร็วไปมากพอสมควรแล้ว เรื่องที่2นะครับ ถ้าไปดูการปรับเพิ่มขึ้นมาของ bond yield ตัว 10 ปีนี้ RSI ที่เป็นความบอกความร้อนแรงของการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวของดัชนีที่เราสนใจนั้น ตอนนี้ RSI ขึ้นไปเกือบ 80 แล้วนะครับ หมายความว่าอัตราการเร่งตัวของการปรับเพิ่มขึ้นมาของตัว bond yield 10 ปีนี้ มันเข้าขั้นที่ว่าสุดจริงๆเนี่ยครับ จากข้อมูลอดีตหลายปีที่ผ่านมา เวลา RSI มันขึ้นไปแถวๆ 80 นี้ bond yield สหรัฐมีโอกาสที่จะนิ่งๆต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ โอกาสที่ปรับเพิ่มขึ้นเองเนี่ยก็จำกัด และตัวที่ 3 นะครับ ไปดูการเปลี่ยนแปลงเส้นโค้งความชันของ bond yield สหรัฐ วัดจากอัตรา 2 10 spread เนี่ยครับ เอา bond yield 10 ปีลบด้วย 2 ปีนะครับ แต่ฝรั่งเขาจะเรียกกันว่า 2 10 spread นะครับ ปัจจุบันนี้เองเนี่ยตัว 2 10 spread มันถ่างขึ้น ระดับของการถ่างในช่วง 3 เดือนใดๆเองเนี่ย มันเป็นการถ่างในระดับ 3 SD เลยนะครับ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยระยะยาว ก็เป็นตัวบ่งชี้นะครับ จากข้อมูลในอดีต เวลามันถ่างขึ้นเร็วแบบนี้เองเนี่ย โอกาสที่มันจะถ่างต่อ หมายความว่า bond yield ตัว 10 ปีสหรัฐจะขึ้นไวๆหลังจากนี้นั้น ก็มองว่าจำกัดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าดูจากภาพสั้นในเชิงเทคนิคนั้น จากข้อมูลในอดีตก็บ่งชี้ว่าขึ้นมารอบนี้ตลาดมีการ price in และถ้าดูจาก magnitude ของการปรับเพิ่มขึ้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วนั้น โอกาสที่จะขึ้นต่อก็มองว่าจำกัดเมื่อเทียบกับในช่วงที่ผ่านมาพอสมควร แต่เราเองก็ไม่ประมาทนะครับ เพราะว่าบรรยากาศการลงทุนที่มันท้าทายแบบนี้เองเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าความผันผวนยังอยู่ระดับสูงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการดูดสภาพคล่องออกจากนโยบาย QT ของธนาคารกลางขนาดใหญ่เนี่ยครับ จากข้อมูลในอดีตนะครับนับตั้งแต่เกิดวิกฤตซับไพรม์ในช่วงปี 2008-2009 นั้น ขนาดของ balance sheet ธนาคารกลางขนาดใหญ่ปรับเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับทิศทางของหุ้นก็อยู่ในทิศทางขาขึ้นด้วยนะครับ แล้วความสัมพันธ์นี้เองเนี่ยต้องถือว่าสูงมากๆเลย ปัจจุบันนี้ขนาดของธนาคารกลางถ้าวัดจาก balance sheet นี้มันค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นตัวกดดันหุ้นได้ ถ้าเรื่องของการดูดซับสภาพคล่องออกจากนโยบาย QT ยังดำเนินต่อ ซึ่งการดูดซับสภาพคล่องนี้เองเนี่ยก็ตามมากับเรื่องของความผันผวนอย่างที่ผมเล่าไปนะครับ ปัจจุบันนี้ความผันผวนในฝั่งของตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนั้น ได้ปรับเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และด้วยดอกเบี้ยของทางสหรัฐที่มันขึ้นมาเร็ว แล้วมีโอกาสที่จะค้างสูงต่อ ปัจจุบันนี้เริ่มแผ่ซ่านความกังวลไปอยู่ในฝั่งของการปล่อยกู้หนี้ยืมสินแล้วนะครับว่าจาก High Yield Credit Spread นะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้น บ่งชี้ถึงความเสี่ยงของการที่จะปล่อยกู้เนี่ยครับ ด้วยการที่ความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นนั่นเองเนี่ย นักลงทุนที่อยากที่จะให้เงินแก่ผู้ที่ขอกู้นั่นเอง ก็ต้อง demand ดอกเบี้ยในระดับที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน และถ้ามามองในฝั่งของการเติบโตสินเชื่อของสหรัฐในภาพรวมนั้นเองเนี่ย ปัจจุบันนี้เติบโตในระดับที่ต่ำมากๆในรอบหลายสิบปีเลยนะครับ อันนี้คือไล่มาตั้งแต่เรื่องของการออกหุ้นกู้ syndicated loan private debt ไปจนถึงการกู้ผ่านธนาคารพาณิชย์เนี่ยครับ ด้วยการที่ดอกเบี้ยค้างสูงแบบนี้แน่นอนมันเริ่มส่งผลแล้วนะครับ กับนโยบายทางการเงินที่มันรัดกุมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ปัจจุบันนี้เองเนี่ยถ้าไปดู indicator ของทางเฟดเพื่อมาบ่งชี้กันว่าสภาพของ financial condition มันตึงหรือมันผ่อนคลาย ข้อมูลล่าสุดยอมรับเลยนะครับว่ามันออกมาฉงนงงงวยมาก ยังอยู่ในทิศทางที่ผ่อนคลายอยู่เลยนะครับ ทั้งๆที่ตลาดเองเนี่ยก็วุ่นวายแล้วก็สับสนมากๆ ถามว่าสิ่งที่ทำให้สุขภาพของตลาดในฝั่งของ financial condition รอบนี้ ยังดูแข็งแรงและทนทานกับภาวะดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปได้เองเนี่ยมันคืออะไร ปัจจัยนั้นหลักๆก็คือเรื่องของ balance sheet ภาคเอกชนที่แข็งแกร่งเนี่ยครับ เรื่องนี้เราเคยคุยกันมาหลายตอนในฝั่งของฮั่นแน่แชร์รอบโลกนะครับ ขอมาย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ set up รอบนี้เองเนี่ยจาก balance sheet ทั้งในฝั่งภาคเอกชน รวมถึงครัวเรือน ออกมาว่าทนทานได้ค่อนข้างดี จากภาระหนี้ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ แม้ว่าดอกเบี้ยเองเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นมา แต่ภาพรวมของภาคธุรกิจรวมถึงครัวเรือน มีการล็อก rate ในระดับที่ต่ำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็เป็นตัวภาพสะท้อนนะครับว่าดอกเบี้ยที่มันค้างสูงแบบนี้ อาจจะต้องใช้เวลานะครับที่จะ feed เข้าไปในระบบเศรษฐกิจจนกระทั่งทำให้เกิดภาวะที่เป็นประเด็นต่อการเติบโตหลังจากนี้ โดยข่าวดีที่ผมจะขอนำเสนอหลังจากนี้นั่นก็คือการอัปเดต investment framework ของทางทีม CIO Office ของเราเนี่ยครับทำไมเราเชื่อว่า risk reward ของการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ เข้าใกล้สู่สมดุลเพิ่มขึ้น และมีโอกาสจะนำไปสู่การปรับน้ำหนักของการลงทุนหุ้นจากเดิม underweight ไปเป็น neutral ด้วย ตัวแรกที่จะมาคุยกันก็คือ fundamentals เป็นการวัดดูนะครับว่า macro กับ earnings momentum นั้นมีทิศทางเป็นอย่างไร ตัวแรกที่ขอนำเสนอนั่นก็คือดัชนี Global Wave นะครับ เป็นดัชนีที่ทาง Research Partner ของเราทำมาหลายปีติดต่อกัน ณ ตอนนี้ข้อมูลล่าสุดได้ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะบ่งชี้ว่า downturn ที่ลากยาวกันมา 22 เดือนกันนี้ มีโอกาสที่จะจบรอบของขาลงแล้วนะครับ และถ้าเกิดการพัฒนาการเชิงบวกนี้ดำเนินต่อไปหลังจากนี้นั่นเองเนี่ยอาจจะเป็นตัวสร้างจุดต่ำสุด แล้วก็จากข้อมูลในอดีตนะครับ เป็นตัว support ของสินทรัพย์เสี่ยงให้ subsequent return หรือว่า return ของหุ้นหลังจากนี้นั้น มีโอกาสที่ให้ผลตอบแทนบวกที่ค่อนข้างดี แล้วก็ค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนนั่นเองเนี่ยก็ต้องถือว่าสูงกว่าภาวะปกติด้วย ข้อมูลในฝั่ง early cycle indicators อื่นๆ ก็บ่งชี้ของทิศทางที่มีแนวโน้มจะ bottoming out เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกในฝั่งของเกาหลีใต้ไต้หวันที่มี exposure ในฝั่งของ semiconductor ค่อนข้างเยอะ รอบนี้เองเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าเศรษฐกิจขาลงมาถูกฉุดหลักๆ มาจากเรื่องของ demand ในฝั่ง semiconductor ที่แย่มากๆ ปัจจุบันนี้เริ่มเห็น demand ยืนได้แล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของราคาขาย semiconductor ในภาพรวมเนี่ยครับ จากข้อมูลล่าสุดในเดือนสิงหาคมนะครับ จะเห็นเลยว่าค่าเฉลี่ยของราคาขายของเซมิคอนดักเตอร์ในหลาย ๆ มุมนั้น ยืนได้ไม่พอนะครับ มีการเร่งตัวเพิ่มขึ้นด้วย จนกระทั่งทำให้เห็นการเป็นบวกครั้งแรกของ year on year change ในฝั่งของยอดขายเซมิคอนดักเตอร์ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ development ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ และถ้าเกิด downturn มันจบจริง ๆ โดยเฉพาะถูกผลักดันมาจากเซมิคอนดักเตอร์นี้ ก็จะมีผลกับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่มีความเป็น cyclical หมายถึงมัน sensitive กับการเติบโตเศรษฐกิจในภาพรวมด้วย โดยอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญในฝั่งของ fundamentals ตัวนั้นก็คือเรื่องของทิศทางคาดการณ์กำไรนะครับ หรือว่า earnings momentum ณ ตอนนี้ earnings momentum ที่เราใช้วัดหลาย ๆ ตัวเองเนี่ยมีแนวโน้มเป็นบวกเพิ่มขึ้นนะครับ โมเดลตัวหนึ่งของเราที่เราใช้เป็นการวัดว่าหลังจากนี้หุ้นโลกจะให้ earnings เติบโตเท่าไหร่ในอีก 12 เดือนข้างหน้า โดยวัดจากทิศทางของสินทรัพย์เสี่ยงหลาย ๆ มุมนะครับ ปัจจุบันนี้บ่งชี้มาว่ามีโอกาสที่จะเห็นการเติบโตกำไรของตลาดหุ้นโลกที่ประมาณ 9%จากในช่วงหลายไตรมาสก่อนหน้านั้นเองเนี่ยคือต่ำเตี้ยเรี่ยดินไม่พอนะครับ มีบางช่วงเนี่ยอาจจะเห็นว่าติดลบไปประมาณ 5-10%ด้วยซ้ำ ซึ่งพัฒนาการเชิงบวกนี้จะถูก confirm ได้ ตัวนั้นก็คือทิศทางการประกาศงบการเงินไตรมาส 3 ที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงนั้นแล้วเนี่ยครับ Earning Season จะเข้ามาคึกคักจริง ๆ เองเนี่ยนับตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนตุลาคมเลยนะครับนำโดยในฝั่งของธนาคารพาณิชย์สหรัฐ และช่วงที่จะคึกคักที่สุดเองเนี่ยจะไปอยู่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคม หุ้น tech ขนาดใหญ่ของสหรัฐ 5 ตัวมากันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Amazon Apple Microsoft Meta Platforms ไปจนถึง Google Alphabet เนี่ยครับ ติดตามกันดูนะครับว่างบการเงินไตรมาส 3 หลังจากนี้นั่นเองเนี่ยจะออกมาเป็นทิศทางเป็นอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องของ guidance เนี่ยครับ ถ้า guidance ออกมาสดใสนะครับ โดยเฉพาะสำหรับปี 2024 นี้ก็จะสร้างความสบายใจ และเป็นตัว confirm เรื่องของ earnings momentum ของเราเนี่ยครับว่ายังอยู่ในทิศทางของการปรับคาดการณ์กำไรขึ้น และตัวนี้ก็จะเป็นตัวสนับสนุนด้วยนะครับ ที่ทำให้หุ้นนั้นเองเนี่ยมีโมเมนตัมขาขึ้นต่อหลังจากนี้เช่นเดียวกัน Investment Framework อันที่ 2 คือเรื่องของ valuation มูลค่าพื้นฐานก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เราใช้ในการประเมิน investment framework เรามีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดี ภาพยังออกมาผสมผสานนะครับ ตัวที่เป็นตัวส่งผลเชิงบวกกับการลงทุนเพื่อประเมิน risk reward ณตอนนี้ก็คือ PE ของหุ้นโลก ตอนนี้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีไปแล้วนะครับ valuation multiples ที่มันต่ำแบบนี้เองเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวสร้างความสบายใจให้กับการลงทุน ถ้ามองจากข้อมูลในอดีตของการลงทุนในตลาดหุ้นโลกในภาพรวมอย่างเดียว แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับภาวะดอกเบี้ยที่มันค้างสูงแบบนี้เป็นคู่แข่งใหม่นะครับสำหรับการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงประเภทหุ้น earnings yield gap เองเนี่ยยังอยู่ระดับที่ต่ำมากๆ ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าภาวะดอกเบี้ยสูงแบบนี้ ความน่าสนใจของหุ้นเมื่อเทียบกับบอนด์ก็ยังไม่ได้ดูดีมากนัก แต่ถ้าเกิดมองในฝั่งของหุ้นอย่างเดียว ดูจาก PE นั้น ตอนนี้มีแนวโน้มที่ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยบวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และ investment framework ตัวสุดท้ายนะครับคือเรื่องของ sentiment เป็นการวัดความคิดความอ่านของนักลงทุนโดยรวมเนี่ยครับปัจจุบันนี้นักลงทุนเองเนี่ยไม่รู้จะกลัวดีหรือจะกล้าดีนะครับพูดคำว่ากลางๆแล้วกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนกับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับณตอนนั้นเองเนี่ยภาพรวมของนักลงทุนกลัวมากๆ ระดับของการถือเงินสดเองเนี่ยขึ้นไปสูงณตอนนี้ก็ลงมาค่ากลางๆ ความกังวลต่อการเติบโตเศรษฐกิจตอนนั้นก็มีความกังวลเรื่องของ recession เข้ามามาก ความกังวลของนักลงทุน ความกลัวของตลาดจริงๆแล้วจะเป็น contrarian indicator ที่ดีนะครับ อาจจะบ่งชี้ได้ว่าขาลงของหุ้นนั้นอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ด้วย sentiment indicator ตอนนี้ที่มันกลางๆนั้น positive tailwinds ที่เราเคยเห็นมาในช่วงต้นปีนี้ ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ดูดีเหมือนแต่ก่อนนะครับ ถ้าดูจากในฝั่งของ sentiment โดยข่าวดีที่สำคัญอันหนึ่งของการเข้าสู่ช่วงไตรมาส 4 ปีนี้นั้นก็คือเรื่องของ seasonality เนี่ยครับ จากประวัติการลงทุนของหุ้นโลกนะครับในช่วงเกือบ 40 ปีที่ผ่านมา หุ้นให้ผลตอบแทนดีที่สุดในช่วงไตรมาส 4 เลยนะครับ โดยเฉพาะ 10 สัปดาห์สุดท้ายของปี ถ้าย้อนกลับไปดูนะครับ ค่าเฉลี่ย return เดือน 10 เดือน 11 เดือน 12 อยู่ระดับประมาณ 1%ครึ่งทุกเดือนนะครับ แล้วโอกาสที่จะให้ผลตอบแทนเป็นบวกนั่นเองเนี่ยสูงประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำไป อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับ ถ้าเชื่อว่า seasonality ปีนี้จะยังคง repeat นั่นเองเนี่ยจะเป็นตัวสร้าง positive tailwind ให้กับการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงที่กำลังจะไปจบปี 2023 นี้ สิ่งที่ควรจะต้องจับตาดูหลังจากนี้นั้นก็คือถ้ามองข้ามช็อตหน่อยนะครับไปถึงสิ้นปี 2024 นั้น ตลาดจะเจอกับสภาวะการเลือกตั้งที่เยอะจริงๆเนี่ยครับถามว่าเยอะขนาดไหนนะครับเราคัดมาหลักๆเองเนี่ยอีก 15 เดือนหลังจากนี้จะมีประเทศที่มีการจัดการเลือกตั้งทั้งหมด 36 ประเทศนะครับ แล้วถ้าเอา GDP ของ 36 ประเทศนี้มารวมกันเองเนี่ยคิดเป็น 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP โลกโดยรวมเลย อันนี้ก็ไล่ตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ ไต้หวันมีการเลือกตั้งประธานาธิบดี เดือน 4 เดือน 5 เองเนี่ยมีในฝั่งของอินเดีย แล้วก็ไปปิดปีนะครับช่วงเดือน 11 เป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีในฝั่งของประเทศสหรัฐ ความผันผวนมีแน่นะครับ เพราะว่าตอนนี้คนที่จะไปหาเสียงนั่นเองเนี่ยไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุดไปเลย อยู่ตรงกลางแทบจะไม่มีที่ยืนนะครับ แล้วก็คนที่จะไปโหวตเองเนี่ยก็มีความเรียกร้องในมุมทั้งซ้ายสุดแล้วก็ขวาสุดเช่นเดียวกัน ถ้า policy ของนักการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งเข้าไปบริหารจัดการประเทศนั้น ออกมาไม่ถูกใจตลาดก็จะส่งผลเชิงลบกับสินทรัพย์เสี่ยง แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าออกมาถูกใจตลาดนั่นเองเนี่ยก็จะส่งผลเชิงบวกกับการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงก็เป็นได้ และเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ขอบทสรุปอีกทีหนึ่ง Risk Reward ของการลงทุนในหุ้นโลก เราเชื่อว่าสมดุลเพิ่มขึ้นนะครับ และถ้าทางทีม CEO Office ของเรามีการปรับเปลี่ยนมุมมองของหุ้นโลก จากปัจจุบันนี้ที่ underweight ขึ้นมาเป็น neutral หรืออาจจะเป็น overweight เลยก็ได้นั่นเองเนี่ย ทางผมเองจะขอมาอัปเดตให้กับผู้ฟังและผู้ชมผ่านฮั่นแน่แชร์รอบโลกอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ และเช่นเคย ถ้าอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งกิ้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 งยิ่งได้ยิ่งดีเลยนะครับ เวลามีคอนเทนต์ดีๆ จากทางช่อง EDGE Invest ของเรานี้ ก็จะไปขึ้นฟีดแรกๆ ผ่าน YouTube App ของทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในครั้งถัดไปสำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อยากเปิดบัญชีลงทุนกับ EDGE แค่ดาวน์โหลด KKP Mobile App แล้วกดปุ่ม EDGE เพื่อเปิดบัญชีลงทุนกันได้เลย หรือเดินมาที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรได้ทุกสาขาให้เราช่วยดูแลก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile